DOU for peace, purity, freedom, happiness, wisdom, compassion and perfection.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ DOU4U ค่ะ รายการของเราก็จะนำเสนอเนื้อหาสาระในรายวิชาต่างๆ รวมทั้งข่าวกิจกรรมและประชาสัมพันธ์ของทางมหาวิทยาลัยค่ะ
เจริญพรนักศึกษา DOU และท่านผู้ชมรายการ DMC ทุกท่าน วันนี้พระอาจารย์จะได้พาทุกท่านได้มาศึกษาต่อในวิชาคู่มือพุทธมามกะ ซึ่งวันนี้เราจะได้มาศึกษาในบทที่ 5 ว่าด้วยเรื่องแนวทางปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์ ก่อนที่เราจะได้มาเรียนรู้วิธีการปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์นั้น พวกเราจะต้องมาศึกษาเกี่ยวกับคำว่าทุกข์ก่อน ว่าทุกข์นั้นคืออะไร ทุกข์ก็คือสิ่งที่เบียดเบียนมนุษย์ทำให้เกิดความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วย ความพอใจ ไม่พอใจ ความเสียใจอะไรต่างๆ มีอีกเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่วันแรกที่มนุษย์เกิดมาจากครรภ์ของมารดา ก็คือการเกิด พอเกิดมาแล้วมนุษย์ก็ต้องเจ็บ มีอาการป่วยต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้มนุษย์นั้นมีความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งกายและก็ใจ และสิ่งที่ตามมาต่อก็คือความชราหรือว่าความแก่ ไม่มีมนุษย์คนใดเลยที่จะหนีพ้นความแก่ไปได้ และสุดท้ายก็คือความตาย ทุกทุกคนในโลกนี้ต้องตายด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดา ผู้มียศถาบรรดาศักดิ์แม้กระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็หนีไม่พ้นความตายด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทั้ง4อย่างที่กล่าวมาแล้ว เป็นความทุกข์ที่มนุษย์ทุกคนต้องเจอ เมื่อเราทราบความหมายเกี่ยวกับทุกข์มาพอสมควรแล้ว สิ่งต่อมาที่มนุษย์ทุกคนต้องพยายามค้นหาก็คือ วิธีการปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์นั่นเอง สิ่งเดียวที่จะกำจัดความทุกข์ให้พ้นไปจากมนุษย์ได้นั้นก็คือธรรมะ ธรรมะคืออะไร ธรรมะก็คือสิ่งที่มีความบริสุทธิ์เป็นสิ่งที่ดีงาม เมื่อใครก็ตามปฏิบัติธรรมะหรือทำความดีให้เกิดบุญกุศลนี้ ก็จะทำให้สามารถกำจัดทุกข์ได้ พอพูดถึงเรื่องนี้พระอาจารย์ก็อยากจะนำ บุคคลสองกลุ่มที่พยายามหาวิธีการและปฏิบัติเพื่อให้เจอหนทางพ้นทุกข์ ก็มีด้วยกันสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่1กลุ่มที่แสวงหาวิธีการพ้นทุกข์เองด้วยการลองผิดลองถูก อาจจะเป็นนักบวชทั้งหลาย ส่วนบุคคลกลุ่มที่2ก็คือบุคคลที่แสวงหาบุคคล ที่สามารถปฏิบัติและพ้นทุกข์แล้ว เพื่อนำแนวทางที่ได้ศึกษาจากบุคคลคนนั้นมาปฏิบัติให้บรรลุให้พ้นความทุกข์ตามไปด้วย แต่บุคคล ที่สามารถปฏิบัติและหลุดพ้นได้จริง และสั่งสอนบุคคลอื่นให้หลุดพ้นจากความทุกข์ตามได้นั้น มีเพียงบุคคลเดียวในโลกนี้เท่านั้น ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านค้นพบอะไรนั้น สิ่งสำคัญสำคัญ3อย่างก็คือ พระองค์ทรงค้นพบธรรมะ ค้นพบเรื่องของนิพพาน และค้นพบในเรื่องของอริยมรรคมีองค์8ซึ่ง3สิ่งนี้ เป็นวิธีเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น แต่ส่วนว่าในรายละเอียดของแต่ละอย่างก็ขอให้นักศึกษาได้ไปศึกษาเพิ่มเติมในรายวิชา สำหรับหัวข้อต่อไปพระอาจารย์จะได้อธิบายในขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์ เริ่มตั้งแต่ข้อแรกคือ ต้องฝึกตนให้เป็นที่พึ่งของตัวเองได้ 1. ฝึกตนให้เป็นผู้ที่มีศรัทธา โดยเริ่มจากการศึกษาพุทธประวัติ และการฝึกฝนอบรมตนเองของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. ฝึกตนให้ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้เป็น โดยเริ่มจากการรู้ประมาณในการบริโภคปัจจัย 4 ให้พอเหมาะพอดี ทั้งคุณภาพและปริมาณ 3. ฝึกตนให้เป็นคนตรง เปิดเผย ไม่โอ้อวด ไม่มีมารยา เพื่อมุ่งตรงสู่พระนิพพานได้ 4. ฝึกตนให้เป็นผู้ที่มีความภาคเพียรในการกำจัดทุกข์ โดยเริ่มจากการฝึกฝนอบรมตนให้เป็นคนที่มีวินัย ทั้งตรงต่อเวลา วินัยต่อความสะอาด วินัยต่อความเป็นระเบียบ และกฎระเบียบต่างๆ และสุดท้ายต้องเป็นผู้ที่มีวินัยในการปฏิบัติธรรม หรือการนั่งสมาธินั่นเอง 5. ฝึกตนให้เป็นผู้ที่มีปัญญาในการกำจัดทุกข์ โดยเริ่มจากการฝึกจับประเด็นหลัก ในการตัดสินถูกผิดดีชั่ว บุญบาป ควรไม่ควรทำ ต่อมาข้อที่2คือ ต้องได้กัลยาณมิตรเป็นผู้ชี้ทาง ซึ่งกัลยาณมิตรในข้อนี้คือต้องเป็นบุคคลที่เป็นต้นแบบ ในการกำจัดทุกข์ได้ และเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำสั่งสอนรวมทั้งให้กำลังใจในการฝึกฝนอบรมตนเองให้แก่เราได้ ต่อมาในข้อ 3 ต้องดำเนินชีวิตไปตามเส้นทางโอวาทปาติโมกข์คือต้องเป็นบุคคลที่มีอุดมการณ์มีหลักการและวิธีการในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง อุดมการณ์ในที่นี้หมายถึง ต้องรู้ถึงความสำคัญและความจำเป็นของเป้าหมายที่กำลังจะทำ ส่วนหลักการคือสิ่งที่ใช้ในการตัดสินว่าสิ่งใดที่ห้ามทำสิ่งใดที่ทำได้และสิ่งใดคือหัวใจสำคัญ และวิธีการซึ่งเป็นสิ่งที่บอกความชัดเจนในการปฏิบัติว่าเราต้องเริ่มต้นจากที่ไหนขั้นตอนการปฏิบัติเป็นอย่างไรและทำอย่างไร สิ่งที่เราทำนั้นจึงจะสำเร็จสมบูรณ์ ในข้อสุดท้ายก็คือต้องปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8อย่างอุทิศชีวิตเป็นเดิมพันซึ่งอริยมรรคมีองค์8นี้เป็นสิ่งสำคัญสิ่งที่สำคัญในการกลั่นกาย วาจาใจให้บริสุทธิ์นั้นก็คือการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8ด้วยการเจริญภาวนา ซึ่งจะก่อให้เกิดความสะอาดความสว่างความสงบ จากภาวะแห่งใจที่หยุดนิ่งอย่างต่อเนื่องไม่ถอนถอยไปตามลำดับจนกระทั่งบรรลุธรรม ดังที่เราจะได้เห็นในภาพประกอบโดยขั้นตอนทั้ง8นั้นจะเริ่มจากการเป็นผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิคือเป็นผู้ที่มีความเห็นถูกก่อน ส่วนข้อที่2ก็คือ ต้องเป็นผู้ที่มีสัมมาสังกัปปะเป็นผู้ที่มีความดำริถูกหรือคิดถูกนั่นเอง ข้อที่3คือต้องเป็นบุคคลที่ประกอบด้วยสัมมาวาจา คือการพูดถูก 4. สัมมากัมมันตะคือการกระทำถูกข้อ5คือสัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพถูก ข้อ6คือสัมมาวายามะต้องเป็นผู้ที่มีความเพียรพยายามถูก ข้อ7ต้องเป็นผู้ที่มีสัมมาสติเป็นผู้ที่มีความระลึกถูก และในข้อสุดท้ายคือสัมมาสมาธิต้องเป็นผู้ที่มีความตั้งใจถูก ผู้ใดก็ตามที่ปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8ทั้ง8ประการนี้ครบวงจรแล้ว ก็จะทำให้เกิดความสะอาดสว่างและสงบ พาใจให้หยุดนิ่งอย่างต่อเนื่องไม่ถอนถอยจนสามารถทำให้บุคคลนั้นบรรลุธรรมได้ ซึ่งการบรรลุธรรมนี้เองที่เป็นหนทางเพื่อการพ้นทุกข์อย่างแท้จริงซึ่งสำหรับพวกเราที่ยังมีกำลังใจไม่เข้มแข็งพอพระอาจารย์จะได้แนะนำสิ่งที่ต้องปฏิบัติไม่ขาด4ประการก็คือ 1. อย่าห่างกัลยาณมิตร คือหมั่นไปหาครูดีเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยกับท่าน เพื่อว่าเมื่อท่านพบข้อบกพร่องของเราท่านจะได้กล้าตักเตือน 2. หมั่นฟังธรรมไม่ให้ขาด เพื่อสั่งสมความรู้และเตือนสติไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง 3. หมั่นนำธรรมะมาไตร่ตรอง ให้เข้าใจวัตถุประสงค์ในการปฏิบัติและเห็นคุณค่าของธรรมะยิ่งกว่าชีวิต และข้อสุดท้ายคือหมั่นปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มีที่พึ่งในการกำจัดทุกข์และมีกำลังใจที่จะทำความดีให้ยิ่งขึ้นไป สิ่งที่สำคัญคือตัวของผู้ปฏิบัติเองที่จะต้องเดินตามพระองค์และปฏิบัติเพื่อให้ถึงความพ้นทุกข์ตามพระองค์ด้วยตัวของพวกเราเอง ขอเจริญพร
หากท่านผู้ชมต้องการจะติดต่อกับทางรายการก็สามารถส่งมาได้ที่ dou4u@gmail.com ถ้าหากสนใจในเรื่องหลักสูตร เนื้อหาของแต่ละรายวิชา ขั้นตอนการเรียน หรือจะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของทางมหาวิทยาลัย ก็เข้ามาได้ที่ www.dou.us สามารถสมัครรับข่าวสารทางอีเมล เพียงกรอกอีเมลของคุณผู้ชมลงในช่องนี้ได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กันนะคะ วันนี้รายการ DOU4U หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ฉันมาเรียนรู้พุทธศาสตร์ ความจริงที่ไม่อาจหาที่ไหน เรียนรู้คุณค่าพระรัตนตรัย ทำสมาธิ น้อมใจเข้ากลางกาย ช่วยกันสานต่อ ฝันของพระพ่อให้เป็นจริง